กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ฮักทุกท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่10 ถึง 16 กรกฎาคม 2566 คลิปนี้ครับของสี่ราศีครับราศีธนู มังกร ราศีกุมภ์และก็ราศีมีนนะครับ ดูตีราศีแรกก่อนนะครับราศีธนูครับ จากลัคนาราศีธนูครับมีดาวพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจริญวาสนานะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ยังคงดีนะครับยังคงสถิตเป็นราชโชคอยู่ที่เรือนพุทธะ ภาพรวมก็คือคุณจะมีกำลังใจกำลังกายดีๆนะครับช่วงนี้จะยิบจับอะไรอย่างเงี้ยได้เลยครับมีความคิดดีๆอยู่แล้วมีคนสนับสนุนคอยช่วยเหลือโดยรวมนะครับราชโชคคือหมายถึงว่า มีคนช่วยเหลือครับเนี่ยอย่างกะบ่ต้องกลัวนะครับเต็มที่เต็มที่ครับมีคนช่วยเหลือความสำเร็จก็รออยู่แล้วนะครับท่านี้ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวจุลพันธุตัวเองก็ชัดเจนครับเรื่องของครอบครัวนะครับช่วยเหลือคุณดีครับมีเกณฑ์ที่จะช่วยเหลือในการทำงานหรือว่าการ เนี่ยการงานคุณทุ่มเทเต็มที่ครับยิบจับสตังค์ก้อนว่าน่าก็เปลี่ยนเป็นเรื่องของ บ้านหรือว่ารถยนต์หรือว่าที่ดินได้ตัวนะครับ ท่านี้ครับหลังจากวันที่14 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระเกตุครับ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยดาวบุญใหญ่เนี่ยเปิ่นจะย้ายมาอยู่ที่เรือนมรณะเป็นความหมายตั้งที่ดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเลยนะครับเปิ่นห้องว่า มีดาวคุ้มภัยแล้วอย่ายิบจับอะไรอย่างกับบ่ต้องกลัวความล้มเหลวบ่ต้องกลัวความลำบากนะครับมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยช่วยเหลือคุณอยู่แล้วนะครับ ทั้งนี้ครับมีดาวพระจันทร์นะครับเจริญมรณะนะวันที่9ถึง10ครับมีอยู่ที่เรือนพันธุแปลว่าช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกำพูกำจาหรือว่าความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวครับพยายามให้กำลังใจกันนั่นนะครับอาจจะไม่เข้าใจกันได้นะครับ ดูแลสุขภาพกันตัวนะครับ13ถึง14ครับช่วงนี้ดาว พระจันทร์มาอยู่ที่เรือนอริเป็นความหมายตั้งที่ดีครับหมายถึงเรื่องของความมรณะไปอยู่กับคู่แข่งครับช่วงวันที่13 14คุณจะดวงดีนะครับเรื่องของการแข่งขันครับมีโอกาสชนะนะครับทำมาค้าขายการโดดเด่นนะครับเหนือคู่แข่งนะครับ ซึ่งมาต่อที่ดวงการงานเลยนะครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับ ช่วงนี้ดาวช่วงเรื่องการงานนะครับดาว พระพุธเนี่ยอ่อนกำลังครับมาอยู่ที่เรือนมรณะก็หมายถึงว่า งานก็ต้องระมัดระวังนะครับมีโอกาสผิดพลาดได้นะครับดาวพระพุธเนี่ยเป็นเรื่องของการอู้การจาการสื่อสารกันนะครับใครทำงานบริษัทองค์กรต้องพยายามขึ้นให้ดีก่อนอู้หรือว่างานเอกสารสัญญาต้องระมัดระวังครับงานเอกสารตัวเลขก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องดูแลให้ดีนะเรื่องของงานบริษัทองค์กรเนี่ยพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับช่วยกันตรวจสอบกัน ดูแลความถูกต้องให้กันและกันนะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะทำมาค้าขาย ก็ต้องใส่ใจลูกค้าให้ดีนะครับเรื่องของการสื่อสารการอาจจะพลาดได้นะครับรวมถึงเรื่องของ ที่มันต้องเซ็นสัญญาเรื่องของสตังค์มีโอกาสพลาดได้ดูแลทบทวนให้ดีครับลาภผลโดยรวมมักจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือโดยเฉพาะคนที่เป็นเพศผู้ชายนะครับ มีโอกาสเรื่องของรายได้พิเศษให้กับคนเช่นเดียวกันนะครับ การสังคมคุณโดยรวมยังคงดีครับดาวพระราหู เป็นเทวีโชคครับเปิดโรงงานช่วยเหลือคนดีอยู่แล้วนะครับทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับงานบริษัทองค์กร เรื่องของงานใหม่ก็ยากเลยนะครับดาวพระจันทร์ดาวพระอังคารนะช่วงนี้ยังคงปกติดีนะครับเรื่องของ ใครทำมาค้าขายอยากจะเพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ก็เพิ่มได้เลยนะครับ ดาวพระอาทิตย์ครับเจริญสุภะช่วงนี้เป็นองค์เกณฑ์เป็นราชโชคด้วยนะเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย หนุนหลังคุณให้ความดีความชอบของคุณนะครับเต็มที่เลยนะครับการทำงานใครดีเป็นเจ้าของกิจการนะเปิดทำมาค้าขายเนี่ยลูกค้ารายใหญ่นะมีโอกาสซื้อของคุณอย่างหนักเลยนะครับรวมถึง ดูอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องของ การเซ็นสัญญาใหญ่ๆด้วยนะครับ พระอังคารนะครับแล้วก็ดาว เจ้าเรือนวินาศนะแล้วก็ดาวพระศุกร์นะเป็นดาวเจ้าเรือนอริมาอยู่ที่เรือนสุภานะจะเป็นการทำมาค้าขายเนี่ยการสื่อสารครับคนอายุหนักกว่าก็ต้องระมัดระวังนะหรือว่าการค้าขายออนไลน์ค้าขายทางไกลช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคทดสอบอยู่พ่องนะครับหรือว่าบางครั้งสื่อสารกันอาจจะมาเข้าใจกันนะแล้วมาระวังเรื่องของสตังค์จำนวนเงินด้วยนะครับเพราะเป็นดาวพระศุกร์ครับ ต่อที่ดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับเจ้าเรื่องการเงินยังคงเข้มแข็งครับดาวพระเสาร์เป็นห้องว่าเกษตราธิบดีเรือนที่2มาอยู่ที่เรือนซาชาครับยังคง การเงินการหารายได้ยังคงดีครับมีโอกาสได้หลายทางด้วยนะครับ ใครทำงานบริษัทองค์กร ก็มีโอกาสรู้จักคนมากขึ้นวันหน้าก็สามารถใจความสัมพันธ์ที่ดีนะในการ หารายได้เสริมเลยช่องทางงานใหม่ได้ตัวนะครับเจ้าลัคนาราศีธนูเนี่ย ดวงการเงินถือว่าดีนะครับเพียงแต่รายจ่ายก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะจะมีรายจ่ายโดยรวมทุกคนมีอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคุณเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะอาจจะมีรายจ่ายที่หนักขึ้นนะครับในการ ดูแลคนในครอบครัวแต่ทั้งนี้ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ดีนะครับการวางแผนให้ดีให้ล่วงหน้านะครับจะได้มีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับ ดาวพระพุธนะครับดาวเจริญปัตตนิคู่ครองคนฮักนะครับใครที่มีแฟนคนฮักอยู่แล้วก็ต้อง ระมัดระวังคำพูดคำจานิดนึงนะครับใจเหตุใจผลอู้คุยกันมีเกณฑ์ที่จะเข้าใจกันได้นะครับหรือบางท่านก็อาจจะหมายถึงว่ามีเหตุหนึ่งของหน้าที่การงานหรือว่าเหตุผลส่วนตัวก็แล้วแต่อย่างคือต้องมีเวลาบ่ตรงกันหรือว่าเดินทางห่างไกลกันนะครับ ก็แนะนำว่าคุณควรเอาใจใส่แฟนเอาใจใส่คนฮักขึ้นนะครับประคับประคองความฮักให้ดีต่อไปได้ครับ ส่วนคนที่ยังโสดช่วงนี้ก็มีเสน่ห์นะมีคนเข้ามา อู้คุยกันได้นะครับถูกอกถูกใจคุณนะมีเกณฑ์ที่จะอายุหนักกว่าคุณนะครับหรือว่าเป็นการพบฮักออนไลน์พบฮักทางไกลหรือว่าการที่มีญาติผู้ใหญ่แนะนำมาให้รู้จักกันได้ตัวนะครับลองเปิดใจคุยกันได้เลยนะครับ ดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับ ดาวพระอังคารนะครับเจ้าเรือนพุทธะโชคลาภที่รับจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนสุภา ฉะนั้นช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงคุณก็คือ เลขเกี่ยวกับ ป่อเลขเกี่ยวกับบิดานะครับเลขเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายที่คุณเคารพนับถือเลขวันเกิดหรือเลขปีเกิดของเปิ้น หรือเลขหนึ่งครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีธนูครับต้องบอกว่าการงานอาจจะมีอุปสรรคมีแก้อยู่พ่องแต่คนมีคนช่วยครับผ่านไปได้ครับการเงินโดยรวมถือว่าดีนะน้องนะครับและได้หลายตังค์ด้วยนะครับและความฮักครับก็ควรเอาใจใส่กันให้มากขึ้นนะครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าธนูการเงินดี มีทรัพย์สิน และขอให้คุณมีการเงินที่ดีมีทรัพย์สินเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับ ราศีมังกรครับพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับวันที่ 10-16 กรกฎาคม 2566 ของเจ้าลัคนาราศีมังกรครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมังกรพิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่ามังกร การเงินเด่นความฮักดี และขอให้คุณให้ความเป็นสิริมงคลนั่นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยครับ ที่นี่ดูตีวาสนาการงานการเงินความฮักและกระดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีมังกรครับดาววาสนายังคงเข้มแข็งนะครับดาวพระเสาร์เนี่ย มันอยู่ที่เรือนการเงินตัวเองชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับการเงินการหารายได้นะครับอาจจะอิดน้อยอาจจะเหนื่อยน้อยนะเพราะว่าดาวพระเสาร์หมายถึงความ อิดความเหนื่อยนะและความหลาจ้านะช่วงนี้ยังเดินถอยหลังครับนะครับ ไม่ได้แปลว่าบดีนะวาสนาดีนะครับแต่มันต้องอิดมันต้องลงทุนนะครับต้องขยันต้องมันนักนะครับได้สตังค์มาแน่นอนนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนตัวนะดาวพระเสาร์ได้จ้าแต่ได้นักครับได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ แล้วก็ดาวพระอังคารยังบ่ง่ายนะครับดาวเจริญพันธุเนี่ยช่วงนี้มันอ่อนกำลังอยู่ที่เดือนมรณะก็แปลว่าต้องเอาใจใส่คนในครอบครัวให้ดีครับมีโอกาสมีเกณฑ์อย่างจะพยายามอู้คุยกันให้ดีใจเหตุใจผลนะครับใจอารมณ์จะมีปัญหาได้แต่ทั้งนี้ยังหมายถึงเรื่องของบ้านนะมีเกณฑ์ต้องซ่อมบ้านหรือดูแลตัวตาบ้านให้ดีครับเรื่องของความปลอดภัยความมิดชิดหรือว่ามีรถล้ารถยนต์รถเครื่องก็ดีดูแล เรื่องของอะไรตัวสภาพไว้ดีครับจะได้ไม่มีปัญหาในการเดินทางไกลนะครับ ตัวติดดวงการงานครับจะเอาลัคนาราศีมังกรครับ ดาวพระศุกร์นะเจ้าเรือนการงานนะช่วงนี้ก็ยังอ่อนกำลังครับอยู่ในเรือนมรณะการงานโดยรวมใครทำงานบริษัทองค์กรนะ พยายามทำงานทบทวนให้ดีครับเรื่องของเอกสารนะเรื่องของตัวเลขครับแล้วเป็นดาวพระศุกร์เรื่องของสตังค์ด้วยนะครับ ต้องบอกประมาณครับใครทำงานเกี่ยวกับตัวเลขการเงินงบประมาณแคชเชียร์ดูแลให้ดีทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับ ขอให้เปิดโรงงานช่วยไว้นะครับอันจะมีปัญหาได้ต้องรอบคอบนะครับถ้าเป็นสตางค์จะมีปัญหาหนักครับ ลาภผลก็มักจะมาจากการแก้ไขปัญหากับคนครับแต่มักจะเก็บไว้บ่อยู่นะในการทำงานแต่ได้รับเป็นสตางค์กับแบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญนะครับ การสังคมโดยรวมถือว่าดีครับเปิดโรงงานยังคงสนับสนุนคนดีนะพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับใครเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็แปลว่าการงานทำมาค้าขายปกติ ไม่ได้แปลว่าจะเสียนะหมายถึงว่ามันมีอุปสรรคทดสอบหรือว่ามันมีรายจ่ายแฝงนะครับรายจ่ายดาวพระศุกร์เรื่องของ ถ้าใครทำมาค้าขายก็ต้องดูให้ดีนะเรื่องของสตังค์ เรื่องของเลขบัญชีก็ได้เรื่องของสตังค์ทอนก็ได้อาจจะผิดพลาดได้คำนวณผิดได้นะครับดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวจรพุทธะตัวนะครับเรื่องของงานใหม่ช่วงนี้มาแนะนำให้เริ่ม เพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับหรือว่าสินค้าบริการตัวใหม่อาจจะมีอุปสรรคทดสอบนะครับหรือว่าอาจจะบ่ค่อยคุ้มค่านะไม่ได้แปลว่าเริ่มมาได้นะแต่ต้องดูให้ดีนะครับ ต่อติดวงการเงินครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับ เรื่องการเงินดาวพระราหูยังคงเป็นเทวีโจกครับคือการทำมาหาได้ยังคงปกติดีนั่นแหละครับอยู่เรือนพันธุตัวนะใครทำงานค้าขายหรือใครขายเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็หมายถึงว่าขายสินค้าแบบใหญ่ๆนะเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ยังทำเงินให้กับคุณได้นะครับ ดาวศุกร์อ่อนกำลังอยู่ที่เรือนมรณะอาจจะแปลว่า รายได้ปกติดีก็จริงแต่มีรายจ่าย ที่มันหนักขึ้นนะครับท่านใดที่ทำงานบริษัทองค์กรก็อาจจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าการสังคมครับ ทำมาค้าขายก็ต้องระมัดระวังเรื่องของต้นทุนที่หนักขึ้นนะเรื่องของ สภาพเศรษฐกิจต้นทุนที่อาจจะหนักขึ้นพองนะต้องบริหารจัดการทรัพย์สินให้ได้นะครับหรือว่ารวมถึงดาวพระศุกร์มันหมายถึงเรื่องของอาหารการกินนะครับต้องระมัดระวังครับใส่ใจเรื่องของการกิน การกินการดื่มระมัดระวัง ของหวานของมันหรือว่า เครื่องดื่มก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีอันจะมีรายจ่ายที่หนักขึ้นเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีครับจะได้มีสตังค์เหลือกินเหลือเก็บครับ ดวงความฮักครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับ ดาวพระจันทร์นะครับเรื่องของคู่ครองคนฮักครับใครที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ก็ โดยรวมนะอาทิตย์นี้ถือว่าดีนะครับความฮักโดยรวมถือว่าดีครับมีการอู้กันจากันมากขึ้นมีการส่งเสริมเรื่องของการแยกการแยกงานแล้วเก็บหอมรอมริบด้วยกันนะครับรวมถึงมีการเอาใจใส่กันมากขึ้นแบบรู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยกันนักนะครับ แต่ทั้งนี้นะช่วงต้องระมัดระวังคือช่วงวันที่15ถึง17นะครับมีเกณฑ์ที่จะบ่เข้าใจกันนะครับหรือว่าบางครั้งความคิดความเห็นบ่ใครจะตรงกันนะครับก็ต้องอู้คุยกันให้ดีนะครับจะให้ใจผลอู้คุยกันส่วนผู้ที่ยังโสดนะครับดูตีดาวพระศุกร์แล้วก็ ดาวจุลพุทธะนะจะเป็นดาวพระศุกร์นะ ช่วงนี้แนะนำว่าเจ้าลัคนาราศีมังกรทันดีโซนความฮักเก่าขึ้นนักดีกว่านะครับถ้าเข้ามาอู้คุยช่วงนี้มันอาจจะบ่เข้าใจกันหรือว่า มีเหตุมันหน้ามันมีอุปสรรคครับโดยเฉพาะความเห็นบ่ตรงกันเรื่องของการทำมาหาได้นะครับหรือว่าอู้คุยกันทางออนไลน์ช่วงนี้ก็ระมัดระวังอาจจะเสี่ยงถูกหลอกถูกโกงสตังค์ได้นะครับคนฮักตัวเก่าคนนักครับ ต่อติดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจริญพุทธะโชคลาภที่รับจากตัวเก่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่เรือนมดนะไม่ได้แปลว่าอย่างไม่ได้นะหมายถึงว่าเลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับ วันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณนะครับหรือเลขหนึ่งครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับเจ้าลัคนาราศีมังกรครับบอกการงานมีทดสอบมีแก้อยู่พ่องนะครับแต่คุณมีคนช่วยนะครับการเงินโดยรวมถือว่าปกติดีนะครับเพียงแต่มันจะมีรายจ่ายแฝงก็ต้องวางแผนให้ดีครับแล้วก็ความฮัก ถือว่าเอาใจใส่กันดีครับ ส่วนคนโสดคนฮักตัวเก่าครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมังกรพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ามังกรการเงินเด่นความฮักดี และขอให้คุณมีการงานที่ดีการเงินที่ดีความฮักที่ดี ตลอดปีตลอดไปครับ ราศีกุมครับพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ครับ วันที่10ถึง16 กรกฎาคม 2566 ของเจ้าลัคนาราศีกุมครับก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกุมพิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่ากุมดวงดีทุกเรื่อง ดวงดีกูเรื่องนะครับคือคุณมีดวงดีกูเรื่อง ตั้งแต่ บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ ที่นี่ดูวาสนาการงานการเงินความฮักและก็ดวงโชคลาภครับ เจ้าลัคนาราศีกุมครับมี ดาวพระราหูนะเป็นดาวจุลวาสนาช่วงนี้ครองเทวิโจกครับสถิตอยู่ที่เรือนสัจจะก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับวาสนาเกี่ยวข้องกับการสังคม มีคำอู้คำจาที่ดีมีการเดินทางมีการติดต่อสื่อสารกับคนหมู่นักแล้วเขาจะ เมตตาเขาจะช่วยเหลือสนับสนุนคุณดีนะครับโดยรวมถือว่าดีนะครับเพียงแต่ดาวพระพุธเนี่ยดาวจุลพุทธช่วงนี้มาอยู่ที่เรือนอรินะครับแปลว่าใครที่มีครอบครัวมีแฟน หรือว่ามี การใช้ชีวิตโดยรวมในครอบครัวเนี่ยใครมีลูกหลานเนี่ย ต้องเอาใจใส่เขาหนักครับบางครั้งจะสร้างปัญหาให้ได้หรือว่ามีเกณฑ์ตีลูกหรือว่าคนอายุน้อยกว่าในครอบครัวของคุณเนี่ยจะเจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะดูแลเอาใจใส่กันให้ดีนะครับ อันนี้ดูที่ดาวพระจันทร์นะครับดาวจุลอรินะ วันที่13ถึง14อยู่ที่เรือนพันธุนะ แม้จะเป็นตำแหน่งมหาอุดก็คือดาวเข้มแข็งก็จริงครับหมายถึงว่าช่วงนี้พยายามอู้คุยกันให้ดีในครอบครัวแล้วก็ เคลียร์ใจปัญหากันได้นะมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันดีแล้วปรับความเห็นให้ตรงกันนะอู้คุยกันได้เลยนะครับ ใครตีมาเคลียร์ใจนะเรื่องของมรดกทรัพย์สินนะตั้งบ้านมีโอกาส อู้คุยกันได้แล้วคุณมีโอกาสได้รับประโยชน์นั่นนะครับ15ถึง17นะครับช่วงนี้ ดาวจุลอริมาอยู่ที่เรือนพุทธะก็เช่นเดียวกันนะครับต้องดูแลเอาใจใส่ลูกหลานให้นักนะคนอายุน้อยกว่าในบ้านในครอบครัวอาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วยแบบสบายได้นะครับตูเอาใจใส่กันครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับวันที่14 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระเกตนะครับย้ายมาอยู่ที่เรือนอริ ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยดาวแห่งโชคลาภดาวแห่งดาวบุญเนี่ย มาอยู่ที่เรือนอริก็หมายถึงว่าเรื่องอุปสรรคต่างๆคุณที่จะเจอในชีวิตประจำวันนะครับต่อจากนี้ไปประมาณ2 เดือนจะลดน้อยถอยลงจะเบาลงนะครับถือว่าวาสนาคุณจะดีขึ้นอย่างยิ่งนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีกุมครับการงานโดยรวมถือว่าดีนะครับปกติดีนะครับดาวพระอังคาร อยู่ที่เรือนพุธอยู่ที่เรือนปัตตานีแรงหลักคือแปลว่าถ้าเป็นการทำงานร่วมกันกับคนต่างเพศกับคุณเนี่ยเขาจะช่วยเหลืองานคุณดีนะครับใครมีหัวหน้าเจ้านายเป็นต่างเพศกับคุณเนี่ยลอง เสนองานสำคัญงานใหญ่ๆดูช่วงนี้มีโอกาสผ่านได้ง่ายใครทำมาค้าขายก็เสนอขายสินค้าและบริการครับคนที่ต่างเพศนะลูกค้าต่างเพศกับคุณเขาจะช่วยเหลือเมตตาเอ็นดูซื้อของคุณนะครับ แล้วก็การสื่อสารก็ยังคงดีครับการสังคมโดยเฉพาะ เป็นดาวพระอังคารเช่นเดียวกันนะครับเข้าหากับเปิดโรงงานตีต่างเพศกับคุณก็ช่วยเหลืองานคุณดีนะครับ แล้วก็หัวหน้าเจ้านายก็เช่นเดียวกันนะครับก็ชัดเจนว่าผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายก็ยังคงสนับสนุนคุณปกติดีนะเป็นอุดมเกณฑ์ก็แปลว่า โดยเฉพาะผู้ที่ต่างเพศกับคุณนะใครมีหัวหน้าเจ้านายก็ ทำงานให้เต็มที่นะครับมีโอกาสที่จะช่วยเหลืองานกันดีอยู่แล้วนะครับ ใครที่ทำมาค้าขายก็เช่นเดียวกันนะครับใครมีลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าประจำที่ต่างเพศกับคุณเขาพร้อมซื้อของคุณอยู่แล้วนะครับเปิดกิจการร้านค้าได้เลยนะครับ ดวงดีแต้ๆเลยนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับจาวลัคนาราศีกุมครับ การเงินดาวพฤหัสบดียังคงเป็นราชโชคคือการทำมาหาได้ของคุณ ดีและดีอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับใครทำงานประจำก็ยังมีเรื่องของ เจอคนนักขึ้นแล้วมองเห็นโอกาสรายได้เสริมหรือว่าช่องทางงานใหม่ๆเนี่ยวันหน้าก็เป็นสตางค์ให้กับคุณที่น่าขึ้นนะครับใครทำมาค้าขายก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ได้เลยนะครับมีโอกาสเพิ่มแล้วสินค้าตัวใหม่บริการตัวใหม่มาสร้างสตางค์ได้นักขึ้นตัวเองครับ และการเรื่องของรายจ่ายนะถือว่ามีรายจ่ายอยู่พ่องนะครับรายจ่ายเกี่ยวกับ คนฮักนะใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเรื่องของ รายจ่ายเพิ่มขึ้นกับครอบครัวหรือคนฮักนะครับส่วนคนที่ยังโสดก็ถือว่าบริหารจัดการทรัพย์สินได้นะครับถือว่ามีสตังค์ดีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมาต่อติดดวงความฮักเลยนะครับจะเอาลัคนาราศีกุมครับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเป็นความฮักที่ดีครับสนับสนุนช่วยเหลือกันนะครับเป็นราชโชคเนี่ย หมายถึงว่าช่วยเหลือกันกู้เรื่องได้ด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินด้วยนะครับลองเอาใจใส่แฟนด้วยนะครับส่วนคนที่ยังโสดถือว่าช่วงนี้ก็มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามครับมีคนมาสนใจคุณนะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเล็งลัคนาอยู่นะถือว่า คุยกันได้นะครับช่วงนี้เข้ามาแล้วก็ แต่จะได้ก็ต้องดูใจกันยาวๆนะครับเพราะดาวแห่งการเป็นฮักใหม่เป็นหอเป็นอริช่วงต้นอาจจะบ่เข้าใจกันความเห็นบ่ตรงกันจะได้กับ ไม่ได้แปลว่าคบบ่ได้ครับคบได้เพียงแต่ต้อง ดูใจกันยาวๆแล้วก็ปรึกษาจากผู้ใหญ่ครับดวงโชคลาภครับเจ้าลัคนาราศีกุมครับ ดาวพระพุธเจ้าเรือนพุทธะโชคลาภที่รับจากตัวเก่าเสียงโชคเสียงดวงครับ ติดช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนอริเลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวง ในที่นี้ก็คือเลขเกี่ยวกับการแข่งขันของคุณครับเลขประจำตัวสอบเลขลำดับหรือเลขบัตรคิวของคุณนะครับหรือเลข2ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์นะครับของเจ้าลัคนาราศีกุมครับต้องบอกว่าการงานดีอยู่แล้วนะครับมีคนช่วยเหลือการเงินก็ดีครับ มีรายได้หลายตังครับแล้วก็ความรักโดยรวมถือว่าดีครับใส่ใจกันครับ ใต้นี้ครับขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีกุมพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่ากุมดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณดวงดีกูเรื่องนะครับการงานก็ดีการเงินก็ดีความรักก็ดีและโชคลาภก็ยังเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับ ราศีมีนครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์นะครับวันที่10 ถึง 16 กรกฎาคม 2566 ของเจ้าลัคนาราศีมีนครับ ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนเจ้าลัคนาราศีมีนพิมพ์คอมเมนต์ก่อนเลยนะครับว่ามีน งานดีมีความสำเร็จนะครับเมื่อคุณมีการงานที่ดีมีความสำเร็จเป็นของคุณตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ที่นี่พยากรณ์เรื่องของวาสนาการงานการเงินความรักและก็ดวงโชคลาภครับ ดูติดาววาสนาครับเจ้าลัคนาราศีมีนครับ มีดาวพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวจุลวาสนานะครับช่วงนี้ก็ยังเข้มแข็งนะครับเป็นของราชาโชค อยู่ที่เรื่องการเงินด้วยนะครับคือวาสนายังคงดียังคงโดดเด่นด้านการทำมาหารายได้การเงินนะครับด้วยราชาโชคนั้นหมายถึงว่ามีคนคอยช่วยเหลือนะครับ ในการทำงานโดยรวมก็ยังมีคนช่วยเหลือหรือการใช้ชีวิตโดยรวมเนี่ยดีอยู่แล้วนะวาสนาเด่นนะครับสัปดาห์นี้นะครับมีดาวพระศุกร์กับจุลมรณะมาอยู่ที่เรือนอริ นะไม่ได้แปลว่าเสียนะหมายถึงความหมายดีครับเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับ เจ้าลัคนาราศีมีนเนี่ย ช่วงนี้ก็เหมาะสำหรับการไปพบแพทย์พบหมอนะในการตรวจเช็คสุขภาพทางใดที่เป็นโรคประจำตัวหรือโรคเรื้อรังไปพบแพทย์พบหมอช่วงนี้มีเกณฑ์รักษาแล้วมันหายได้เร็วนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธดาวจุลพันธุมาอยู่ที่เรือนพุทธะช่วงนี้ก็ยังมีการสนับสนุนช่วยเหลือกันดีนะครับในคนในครอบครัวนะครับโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าลูกหลานก็ยังใกล้ชิดสัมพันธ์กันดีนะครับวันที่9 ถึง 10ครับดาวพระจันทร์เนี่ยมาอยู่ที่เรือน ตนุตัวเองแปลว่าช่วงนี้ก็สัมพันธ์กันที่ดีกับคนที่อายุน้อยกว่านะถ้าเป็นการทำงานก็สามารถ หาลูกค้ารายใหม่ได้ตัวนะครับ แล้วก็วันที่14 กรกฎาคมเป็นต้นไปครับดาวพระเกตดาวแห่งบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยเนี่ยย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนพุทธะก็ชัดเจนว่าก็มีเกณฑ์ที่เรื่องของใครมีลูกหลานจะ ส่งเสริมดวงโชคลาภให้กับคุณนะครับหรือแปลได้ว่าใครที่ปรารถนาอยากจะมีลูก ก็มีเกณฑ์ได้สมหวังปรารถนานะครับซึ่งมาต่อที่ดวงการงานครับเจ้าลัคนาราศีมีนครับ เจ้าเรื่องการงานก็เป็นดาววาสนานะครับดาวพฤหัสบดียังคงเข้มแข็งนะครับเป็นราชาโชคอยู่ที่เรื่องการเงิน การงานสัมพันธ์กับวาสนาเนี่ยดีทั้ง3เรื่องเลยครับต้องบอกว่าโดดเด่นนะครับดีจังนะครับการงานยังคงทำมาหาได้กับคุณนะครับไม่มีปัญหานะครับการงานดีแน่นอนครับ เพียงแต่เรื่องของลาภผลอาจจะ ได้มาแล้วมันเก็บไว้อยู่นะครับเรื่องของลาภผลที่เป็นสตังค์แนะนำว่าแบ่งส่วนหนึ่งบริจาคทำบุญนะครับ แล้วก็การทำงานร่วมกันครับผู้อายุน้อยอายุนักกว่าหรือว่าหัวหน้าเจ้านายก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะอาจจะมีความคิดความเห็นอาจจะตรงกันนะครับใครทำมาค้าขายก็ต้อง พยายามเอาใจใส่ลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจำให้ดีนะครับช่วงนี้อาจจะ สื่อสารกันมาเข้าใจกันนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ครับเจริญศาสตร์ชะเรื่องของการสังคมก็ชัดเจนว่าถ้าเป็นงานเอกสารสัญญาต่างๆนะเป็นตัวเลขเป็นการเงินต้องดูแลให้ดีครับรอบคอบครับอาจจะผิดพลาดหรือมีปัญหาได้หรือว่าถ้าเป็นการทำงานร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานก็ต้อง พยายามเอาใจใส่กันนักๆนะอันจะมีปัญหาหรือว่ามีความคิดความเห็นมาตรงกันได้นะครับ ซึ่งมาต่อที่ดวงการเงินครับ จาวลัคนาราศีมีนครับ ดาวพระอังคารนะครับ ช่วงนี้อยู่ตี้เรือนอริ เหมือนกั๋น แปลว่าก๋านเงินนะต้องรอบคอบหื้อนักครับ ก๋านทำมาหารายได้มันปกติดีนะ ก๋านงานดีอยู่แล้ว รายได้ก็เข้ามานะครับ เพียงแต่ระวังรายจ่ายนะ รายจ่ายเกี่ยวกับดาวพระอังคารน่ะ ในตี้ก๋านงานอาจจะมีรายจ่ายตี้นักขึ้นนะครับ ก็ต้องระมัดระวัง หรือว่าถ้าเป๋นงานตี้เกี่ยวข้องกับจ๋ำนวนสตางค์หรือว่าตั๋วเลขก็ย้ำกำครับ ต้องระมัดระวังครับ อาจจะพลาดได้นะครับ งานแคชเชียร์ งานธนาคาร หรือว่าเจ้าหน้าที่ก๋านเงินก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าดวงก๋านเงินก๋านหารายได้ของคุณเนี่ยมันอ่อนก๋ำลังจะนี่นะครับ ฉะนั้นเรื่องของรายได้อาจจะ ใผทำมาค้าขายอาจจะลดน้อยถอยลงไปพ่องนะ แต่บ่ต้องตกใจ๋นะครับ ก็ต้องเยียะก๋านเยียะงานหื้อเต็มตี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายส่วนนึ่งนะ มันเป๋นรายจ่ายเกี่ยวกับอาหารก๋านกิ๋นตี้มันนักขึ้นนะครับ ก็ต้องดูแลสภาพคล่องหื้อดีนะครับ จะได้มีสตางค์ปอตี้จะใช้จ่ายนะ เหลือกิ๋นเหลือเก็บได้นะครับ ดวงความฮักครับ จาวลัคนาราศีมีนครับ แล้วก็ดูตี้ดาวพระพุธนะครับ ดาวจุลปัตตนิคู่ครองคนฮักนะครับ ใผตี้มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ ถือว่าความฮักปกติดีนะ เป๋นความฮักตี้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยเอาใจ๋ใส่กั๋นนะครับ ถือว่าความฮักดีนะครับ สำหรับคนตี้มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย ส่วนคนตี้ยังโสดนะครับ ดาวพระศุกร์ช่วงนี้อ่อนก๋ำลังครับ อยู่ตี้เรือนอริ แล้วก็ดาวแห่งฮักใหม่ ก็ถือว่ายังปกติดีนะครับ ก็ถือว่าถ้ามีคนมาอู้คุยช่วงนี้ก็แนะนำว่าดูใจ๋กั๋นยาวๆ ครับ เพราะว่าดาวอยู่ตี้เรือนอริอะ ช่วงต้นอาจจะความเห็นบ่ตรงกั๋นนะครับ จะใดก็ต้องระมัดระวัง บางครั้งก็อู้คุยกั๋นวันหน้าอาจจะบ่เข้าใจ๋กั๋นได้นะ จะใดก็ดูใจ๋กั๋นยาวๆ ครับ ต่อตี้ดวงโจคลาภครับ จาวลัคนาราศีมีนครับ มีดาวพระจันทร์นะครับ เป๋นดาวจุลปุตตะ เรื่องของโจคลาภตี้ฮับจากตั๋วเก่าเสี่ยงโจคเสี่ยงดวงนะครับ ในติ๊ดนี้นะ กลางสัปดาห์เลยนะครับ วันตี้ 16 กรกฎาคมเนี่ย มาสถิตอยู่ตี้เรือนพันธุนะ ตำแหน่งเป๋นองค์เกณฑ์ตวย ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโจคหรือเลขเสริมดวงของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านครับ เลขทะเบียนบ้าน หรือเลขเกี่ยวกับรถครับ เลขทะเบียนรถของคุณ หรือเลข 4 ครับ สรุปดวงรายสัปดาห์ครับ จาวลัคนาราศีมีนครับ ต้องบอกว่าก๋านงานน่ะดีแน่นอนครับ มีความก้าวหน้าครับ แต่ก๋านเงินก็ต้องรอบคอบระมัดระวังไว้พ่องครับ แล้วก็ความฮักโดยรวมถือว่าดีใส่ใจ๋กั๋นนะครับ ต๋านี้ครับ ขอเจิญจวนจาวลัคนาราศีมีนครับ พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่า มีน งานดี มีความสำเร็จ ถ้าคุณมีก๋านงานตี้ดี มีความสำเร็จเป๋นของคุณตลอดปี๋และตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ